วันที่สิบสองวันอะไรเหรอคะ หึ เดี๋ยวก่อนวันที่สิบสองวันอะไรเหรอคะ สิบสองนี้เหรอคะ อืม สิบสองนี้เหรอสิบสองนี้มีกิจกรรมพิเศษ อ่าไลฟ์รำลึกถึงแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะฝากทุกคนด้วย สิบเอ็ดนี้พี่ต่ายมีงานที่ไหนมีงานที่สระแก้วค่ะ มีงานที่จังหวัดสระแก้วค่ะสิบสองวันเกิดพี่ไผ่สิบสองวันเกิดพี่ไผ่อ๋อ แล้วก็ถามว่าสิบสองมันอะไร สิบสองมีไลฟ์สด มีไลฟ์กิจกรรมไลฟ์ virtual concert รำลึกถึงแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ เออบอกว่าสิบสองพี่ตาก็จำได้แค่นี้นะ สิบสองมิยาวันเกิดคุณไผ่เหรอคะอุ้ย เอช บี ดี ล่วงหน้านะคะ